รถเมล์อุ้มท้องโตควงสามีเที่ยวยุโรปว่าที่คุณแม่สวยสดใสมาก จากตอนแรกที่พิธีกรและนักแสดงสาว รถเมล์คะนึงนิจได้ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องลูกคนแรก ท่ามกลางคนที่แสดงความยินดี และอัปเดตอาการอยู่เรื่อยๆ ว่ารถเมล์แพ้ท้องหนักมากกว่าจะค่อยๆดีขึ้น โดยล่าสุดหลังจากที่รู้ว่าคุณแม่กลับมาสดชื่นแล้ว รถเมล์กับสามีก็เพิ่งควงกันไปเที่ยวยุโรปเช็คอินทั้งประเทศสวีเดน อิตาลี ซึ่งได้เห็นภาพรถเมล์ที่อุ้มท้องโต เดินเล่นสุดชิล อย่างภาพรถเมล์เขียนแคปชั่นไว้ว่า Old Town Stockholm เสียดายเดินได้นิดเดียวเมืองน่ารักชอบมาก #ไว้รอลูกโตมาใหม่ และภาพสวยๆของรถเมล์ที่ถึงแม้จะกำลังท้องโต แต่ก็ดูสวยสดใสมาก รวมถึงทริปนี้ได้เห็นวิวสวยๆของเมืองต่างๆ รวมถึงที่พักน่ารักน่ารักไปด้วย เรียกว่าส่องไอจีของรถเมล์ในทริปนี้แล้ว เหมือนแฟนๆได้เที่ยวไปด้วยเลย ขอขอบคุณภาพรถเมล์คะนึงนิจภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ